ล่าสุดโอนเงินกลุ่มเปราะบางแล้วผู้สูงอายุรับต่อเนื่องเลยกำหนดโอน3วันพร้อมแจ้งข่าวดีเงิน 10,000 บาทกลุ่มผู้โชคดีกลุ่มแรก สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 10 กันยายน 2567 อัปเดตเพิ่มเติมสำหรับการรับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลนะคะ ซึ่งรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะ และแน่นอนก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้ว ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไป ล่าสุดนะคะพ่อพี่น้องทุกท่านนะคะ ก็มีข่าวสารแจ้งข่าวดีออกมาเรื่อยๆนะคะสำหรับกำหนดการโอนเงิน 10,000 บาทกลุ่มผู้โชคดีกลุ่มแรกนะคะ ซึ่งก็เป็นกลุ่มบัตรคนจนและกลุ่มบัตรผู้พิการทุกท่านนั่นเองนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะก่อนจะไปฟังข่าวดีเรื่องการแจกเงิน 10,000 นะคะ ก็มาฟังการโอนเงินเปราะบางล่าสุดกันบ้างนะคะ ล่าสุดในวันนี้วันที่ 10 กันยายน 2567 นะคะ ก็มีการโอนเงินให้กับกลุ่มเปราะบางแล้วนะคะ ในกลุ่มเปราะบางนะคะ ได้รับเงินกันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเงินอุดหนุนบุตรนะคะ ก็คือเด็กแรกเกิดถึง 6 ปีนะคะ เงินผู้พิการนะคะ และเงินผู้สูงอายุนั่นเองสำหรับเงินผู้พิการนะคะ ก็ได้รับอยู่ที่ 1,000 บาทสูงสุดนะคะ เป็นของ ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ รับ 1,000 บาท ผู้พิการที่มีอายุมากกว่า 18 ปี รับ 800 บาทในวันนี้ค่ะ แต่ผู้พิการที่มีอายุมากกว่า 18 ปี และมีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ หรือเรียกว่าบัตรคนจนนั้นจะได้รับอีก 200 บาทในวันที่ 20 กันยายน 2567 สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุทุกท่านนะคะ ก็ได้รับแบบขั้นบันไดอยู่นะคะ ก็คือ 600 ถึง 1,000 บาทสูงสุดค่ะ 600 นะคะ ก็เป็นของกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีถึง 69 ปี 700 นะคะ ผู้สูงอายุที่มีอายุ 70 ปีถึง 79 ปี 800 นะคะ ผู้สูงอายุที่มีอายุ 80 ปีถึง 89 ปี และ 1,000 บาทสูงสุดสำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุ 90 ปีขึ้นไปนั่นเองค่ะ มีการโอนเงินกลุ่มเปราะบางในวันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะผู้สูงอายุก็รับเงินต่อเนื่องเลยนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะ3วันรวดเลยนะคะก็คือ 11 ถึง 13 กันยายน 2567 นะคะซึ่งก็ผู้สูงอายุที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเองนะคะก็แน่นอนนะคะเป็นการโอนเงินรอบสุดท้ายพ่อแม่พี่น้องผู้สูงอายุก็ทราบนะคะแต่ก็มาแจ้งข่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านให้เช็คเงินเข้าบัญชีกันด้วยนะคะว่าเข้าหรือไม่ในวันพรุ่งนี้เริ่มโอนวันแรกนะคะก็เป็นการโอนเงินในวันที่
เป็นเงินผู้
11 ถึง 13 กันยายน 2567 นะคะวันที่ 11 กันยายนนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่ 1 มกราคม 2495 วันที่ 12 กันยายน 2567 นะคะก็เป็นของผู้สูงอายุที่เกิดระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2495 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2501 นะคะวันที่ 13 กันยายน 2567 สำหรับผู้สูงอายุที่เกิดระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2502 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2507 นะคะซึ่งแน่นอนนะคะจะได้รับสูงสุดอยู่ที่300 บาทนะคะ300 บาทเป็นของกลุ่มผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่ 1 กรกฎาคม 2507 นะคะก็คือได้รับ 3 เดือนของเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน 2567 นะคะสำหรับ 200 บาทนั้นนะคะของผู้สูงอายุที่เกิดระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 กรกฎาคม 2507 นะคะก็คือได้รับของ 2 เดือนเดือนสิงหาคมและเดือนกันยายน 2567 และได้รับ 100 บาทนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่เกิดระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 สิงหาคม 2507 นะคะได้รับของเดือนกันยายน 2567 100 บาทนั่นเองค่ะซึ่งแน่นอนนะคะเป็นการโอนเงินรอบสุดท้ายกันแล้วนะคะขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่านด้วยนะคะมาต่อกันที่แจ้งข่าวดีคุณพ่อคุณแม่ ผู้ที่จะเป็นกลุ่มผู้โชคดีได้รับเงินก้อนแรกกลุ่มแรก 10,000 บาทนะคะซึ่งเป็นเงินสดสามารถกดใช้ได้นะคะซึ่งแจ้งข่าวดีมาแล้วจากทางกระทรวงการคลังนะคะจะเริ่มได้รับเงินนะคะในวันที่ 20 กันยายน 2567 นี้แล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนและกลุ่มผู้พิการทุกท่านที่มีบัตรผู้พิการนะคะก็ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะรอรับเงินนะคะในส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นการโอนเงินเข้าพร้อมเพย์ให้กับกลุ่มผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรืออาจจะเป็นการรับเงินผ่านทาง e-money นะคะถ้า หากใครยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ก็ให้ทุกท่านไปผูกพร้อมเพย์รอไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการโอนเงินเข้าให้ค่ะ ในส่วนของผู้พิการนะคะ ก็แจ้งจากทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ด้วยนะคะว่านะคะว่าต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการแล้วหรือยังนะคะ
ตรวจสอบนะ
ฝากย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสิทธิการรับเงินหมื่น พร้อมกับตรวจสอบบัญชีธนาคารเพื่อรับเงินกันไว้ด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ซึ่งก็ใกล้ที่จะได้รับเงินกันแล้วนะคะ จะได้ไม่เสียสิทธิ หากใครยังไม่ได้ต่ออายุบัตรผู้พิการนะคะ ก็เตรียมเอกสารไปต่อกันได้นะคะ มีบัตรประชาชนนะคะ ทะเบียนบ้าน เอกสารรับรองความพิการ บัตรประจำตัวคนพิการใบเดิม หนังสือสำคัญแสดงการเปลี่ยนชื่อและนามสกุลนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ตรวจเช็ค คุณสมบัติของตัวเองว่าพร้อมที่จะได้รับเงิน 10,000 บาทกันหรือยังนะคะ ซึ่งเริ่มจ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มแรกนี้นะคะ ในวันที่ 20 กันยายน 2567 เป็นต้นไป ได้รับกันแน่นอนค่ะ ก็เตรียมรอรับเงินกันได้เลย สำหรับวันนี้นะคะ ก็มาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ กลุ่มอื่นรอรับฟังการอัปเดตข่าวสารกันด้วยนะคะ วันนี้ทางช่องขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ